ทุกคนดูเวทีเขาสิอลังเวอร์ดูเก้าอี้ค่ะ คนที่ลงทะเบียนที่แน่ๆนะที่ไปแน่ๆหรืออาจจะไม่ได้ไปแต่ลงทะเบียนไว้คือลงทะเบียนเนี่ยจ่ายเงินแล้วนะคะบัตร500 600เท่าไหร่เนี่ยแหละบุ๋มก็จำไม่ได้เอาซีบุ๋มประมาณนั้นโดยประมาณ คนลงทะเบียนที่จะไปหน้างานน่ะลงไว้แล้วเขาเปิดแค่วันสองวันเนี่ยแหละประมาณ1,000 กว่าคนนะคะแล้ว ที่จะไปสมทบอีกวันนี้คิดดูทุกคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะบุ๋มว่าก็เยอะมากบุ๋มว่าน่าจะเหยียบ เกือบ 2,000 กว่าคนได้อะวันนี้ คือดูเก้าอี้ก่อน คนลงทะเบียนจะมีโอกาสได้เข้าไปก่อนแล้วก็ได้นั่งอะไรอย่างเงี้ย ยังดูทุกคน sound check ปลายๆมาแล้วแต่เราได้ดูแค่นี้ด้วยมัน เขาไม่ให้ได้ยินเสียงแล้วเขาก็จะอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ด้วยที่แน่ๆจากที่เห็นนะที่ค่ายเก่าน้องก็มาเห็นพี่เบสก็มานะ น่าจะซอยตันด้วย ที่รู้ๆนะคือมันน่าจะมีเซอร์ไพรส์หลายคนหลายอย่างมากอะทุกคนบรรยากาศเก่าๆนะไปซื้อ StreamLive ได้ ตอนนี้ StreamLive ก็ ถล่มทลายค่ะแล้วก็ คือแบบ คนที่รับเข้ากลุ่มเนี่ยก็คือน็อกไปตามๆกันหมายถึงว่า อินเทอร์เน็ตมีปัญหาเพราะว่าคนขอเข้าไปในกลุ่มเยอะมาก ก็จะโดนบล็อกโดนอะไรบ้างก็แล้วแต่เน็ตล่มเน็ตอะไรบ้างเยอะมากทุกคนบอกแล้วว่าเวลาซื้อคอนอย่าซื้อวันสุดท้าย มันจะเป็นแบบนี้ ทุก คอนแหละวันสุดท้ายจะหนักมาก โดยเฉพาะคอนใหญ่แบบนี้ไปให้กำลังใจน้องกันทุกคนดูแค่นี้ก็น่าสนุกแล้วคืนนี้ ทุกคนรู้สึกว่าจะเริ่มไลฟ์ตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะทุกคน ดีงาม
นิ่งครับ
สวัสดีครับ สวัสดี หน้าจอทุกท่านนะครับ ตอนนี้ น้องปายมาซาวแล้วนะครับแต่ว่า ไม่สามารถที่จะ ปล่อยเสียงให้นะครับให้ดูแต่ภาพไกลๆก่อนเนาะ ให้ดูภาพไกลๆไปก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเราใจร้ายเกิน ให้ดูภาพไกลๆแบบนี้แล้วก็ไม่ให้ฟังเสียงนะครับไม่ให้ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวสักแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวก็จะโดนว่าแอดเจี๊ยบปิดไลฟ์ด่วนนะครับ สวัสดี ทุกๆท่านด้วยนะครับ ได้แค่แอดเนาะขออนุญาตปิดเสียงเนาะ เอาเหมือนจะไม่ให้ไลฟ์ด้วยไหม ถูกต้องฮะเข้าใจถูกต้องโอเคตอนนี้ทีมงานมาแจ้งแล้วนะครับว่าไลฟ์ได้แต่ไม่ให้ปล่อยเสียงเพราะฉะนั้น ก็ฟังเสียงผมร้องเพลงไปก่อนเนาะในเวอร์ชั่นรักษาไม่ได้นะครับ <laughs> ดูยัง คุณไม่ดูเพลงที่ผมต้องพูดกลบเสียงเขาด้วยใช่ไหมเนี่ย นะครับ ใช่ค่ะ รอดูในกลุ่มพร้อมกันเนาะเนาะ โอเคหน้าจอเข้าใจผมเนาะให้ดูแค่ภาพ นะครับเพราะเราเสร็จกิจกรรมเดินบูธ ด้านนอกพอดีนะครับโอเคเนาะ ถ้าช่วงไหนผมไม่พูดผมก็จะเปิดเพลงไปละกันบัตรหน้างานมีครับคุณยายน่ารักมากโอ้ยวันนี้คุณยายน่ารักมากเดี๋ยวผมต้องเอาไอ้แก้วไหนของใคร แก้วนี้ จำได้ไหม อันนี้แก้วนี้ของผมแล้วก็เอา อันนี้ เอาอันนี้ไปคืนเอาตะกร้าไปคืนเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวเขามารับเองเหรอ เอากันนั้นเอาของแจกก่อนอ่ะใครอยากกินอะไรก็แจกเลยครับ ได้เห็นน้องปาย แล้วน้องนุกราคาน้องนุกยังไม่ได้มาซ้อมนะครับรอแป๊บหนึ่ง ผมปล่อยภาพกว้างๆไปก่อนเนาะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวซูมเข้าไปอ่ะทุกคนจะเห็นรายละเอียดบนเวทีทั้งหมด นะครับขออนุญาตปล่อยเสียงแค่นี้ก่อน เนาะผมคุยไปด้วยแล้วก็ ทักทายหน้าจอไปด้วยละกันถ้าช่วงไหนผมไม่ได้คุยแสดงว่าผมหลับฮะ <laughs> พยายามที่จะคุยกลบเสียงน้องเนาะนะครับ ทีมราชทัณฑ์พร้อมไหมโอเค มันจะมีเสียงเล็ดๆลอกๆไปนิดๆหน่อยๆนะครับหรือไม่ก็เอางี้ดีกว่าเพื่อแบบว่า ทุกคนจะได้ไม่ได้ยินเสียงในการซ้อมเลยเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงแล้วกันนะครับ เป็นเพลงรักนาตะวานเนาะแบบเวอร์ชันบรรเลงฮะเมื่อเช้าไปเจอ ไม่ใช่เมื่อเช้าดิไป search เจอแล้วมันน่ารักมากเนาะทุกคนจะได้ไม่ต้องยินเสียงซ้อมเนาะโอเคนะครับฟังเพลงไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ